สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเมย์ก็จะพาทุกคนมาชมมะเขือ ที่เราทำการตัดแต่งใบนะคะ เพื่อเป็นการกำจัดราสนิมในมะเขือไปแล้วนะคะ วันนี้ก็จะพาทุกคนมาดูผลงานว่าหลังจากที่เราทำการแต่งใบไปแล้ว มะเขือของเรากลับมาสวยแล้วก็เขียวเหมือนเดิมนะคะ วิธีการกำจัดราสนิมง่ายๆ โดยที่เราไม่ได้ใช้สารเคมีฉีดพ่นนะคะ ก็คือเราทำการแต่งใบโดยการเด็ดหรือว่าเอากรรไกรนะคะ มาแต่งใบเขา หลังจากนั้นนะคะ เราก็เอาปุ๋ยมาใส่ ปุ๋ยก็เป็นปุ๋ยสูตรเสมอนะคะ สูตร สิบห้า สิบห้า ละ แล้วก็เขาก็จะกินปุ๋ย แล้วก็จะทำให้มะเขือของเราฟื้นตัวนะคะ กลับมาสวย แล้วก็ใบเขียวแบบนี้เหมือนเดิม แล้วก็สมบูรณ์แข็งแรงนะคะ พุ่มใหญ่ แต่ละพุ่มนี้คือเมย์ปลูกหนึ่งต้นนะคะทุกคน นี่ ก็อาจจะมีบางต้นนะคะ ที่ยังหลงเหลืออยู่ จะเป็นใบแดงๆเหลืองๆนะคะ อันนั้นก็จะยังหลงเหลืออยู่ ต้นละ สองสาม ใบนะคะ เราก็ใช้มือนะคะ เด็ดทิ้งได้เลย เพื่อที่จะไม่ให้มันแพร่กระจายไปอีกนะคะ แต่ส่วนมากเขาจะมาหน้าฝนนะคะ โรคตัวเนี้ย ไม่ว่าอะไรนะคะ ทั้งมะเขือมะพร้าวนะคะ ก็จะมีโรคตัวนี้เหมือนกัน ก็คือจะเป็นราใบจุดนะคะ เป็นราสนิม นี่ เมย์ก็จะใช้มือนะคะ แต่งการ แต่งให้เขาแบบนี้เลย ก็คือเด็ดนะคะ พอดีว่าเมย์วัน วันนี้เมย์ไม่ได้เอากรรไกรมานะ เมย์ก็จะใช้มือแบบนี้เด็ดเลย ทิ้งนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้มันแพร่กระจาย มะเขือนี้ถ้าเราขยันแต่งใบนะคะ ขยันแต่งกิ่งเขาก็จะยิ่งแตกลูกให้เราเยอะกว่าเดิมนะคะ ก็จะทำให้มะเขือของเราดก สารอาหารทั้งหมดก็จะไปลงอยู่ที่ลูกมะเขือนะคะ สังเกตว่าบางต้นมะเขือนะคะ มีแต่ใบก็คือ อ่า สารอาหารเขาไปเลี้ยงใบเยอะเกินไปนะคะ จนทำให้มะเขือของเรานั้นก็ไม่ดกนะคะ เราต้องขยันแต่งใบด้วย นี่เราก็จะใช้มือเด็ดอย่างนี้นะคะ แล้วก็ทิ้งเลย อ่า เมื่อปีที่แล้วนะคะ จะเป็นล็อตที่เมย์ปลูกมะเขือไว้ข้างบนนะคะ ข้างล่างอ่ะ ไอ้ข้างบนตรงข้างๆกับ ล็อกมะพร้าวนะคะ ที่เราปลูกไว้ด้านบนอ่ะ อันนั้นก็เป็นเหมือนกันนะคะ ก็จะมีเชื้อรา เหมือนกัน เชื้อราสนิมเนี่ยค่ะ มันจะชอบมาหน้าฝนนะคะ เมย์ก็ใช้วิธีนี้เหมือนกัน ก็คือการเด็ดนะคะ การแต่งใบแต่งกิ่งเขาแบบนี้ เราก็จะทำให้มะเขือของเรากลับมาใบเขียวสมบูรณ์แบบนี้เลยนะคะ โดยที่เราไม่ต้องพึ่งสารเคมี หลังจากนั้นเราก็เอาปุ๋ยมาใส่ ต้นเมื่อกี้นี้ก็จะเป็นต้นน้อยหน่านะคะ เมย์ก็ปลูก ขั้นกลางระหว่างมะเขือแล้วก็มะพร้าวอีกทีหนึ่ง ในระหว่างร่องมะพร้าวเราก็จะหาพืชผักนะคะ มาปลูกไม่ว่าจะเป็นถั่วฝักยาวแล้วก็ ถั่วลิสงหรือแม้แต่มะเขือแบบนี้เลยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เมย์ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ วันนี้ก็พาทุกคนมาอัปเดตนะคะ มะเขือที่เราทำการแต่งใบแต่งกิ่งไปแล้วนะคะ ว่ามีความคืบหน้ายังไงหรือว่าสวยขึ้นไหมนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามช่องแล้วก็กดกระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆสาระใหม่ๆกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ